สวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอ บ้านสไตล์ Pool villa โซนสันกำแพง หลังใหญ่ ราคาดีมานำเสนอค่ะ จะซื้อไว้อยู่เองหรือปล่อยเช่ารายวันก็ได้นะคะ ขายในราคาเพียง 5.39 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ลดราคาสุดๆแล้วนะคะ ขนาด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีห้องรับแขก บาร์นั่งดื่ม ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงชมวิวนาหลังบ้าน มีครัวไทยครัวฝรั่ง ศาลาริมสระว่ายน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คัน เนื้อที่ทั้งหมด 59 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 210 ตารางเมตรค่ะ น้ำประปาใช้ฟรีของหมู่บ้านบียอนด์ค่ะ ค่าไฟฟ้าตามหน่วยของรัฐเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างตามรูปได้เลยนะคะ คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ พร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยค่ะ บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนืออยู่ในโครงการหมู่บ้านบียอนด์ค่ะ ตำบลบวกค้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สระว่ายน้ำขนาด 3.5 คูณ 8 ลึก 1.3 เมตรค่ะ เป็นสระเกลือระบบน้ำล้น มีสระเด็กพร้อมที่นั่ง jet spa ขนาด 1.5 คูณ 4 ลึก 0.6 cm ค่ะ วางระบบว่ายน้ำทวนค่ะ บ้านสวยและคุ้มแบบนี้มีเพียงหลังเดียวเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดีบริการพาชมค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ หากลูกค้าซื้อไว้ปล่อยเช่า ทางเราบริการหาลูกค้าปล่อยเช่ารายวันรายเดือนให้ด้วยค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ และพื้นที่ใช้สอยเยอะสร้างเต็มพื้นที่เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ